สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช้กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะทำไมเสียงของดิฉันถึงมีปนความรื่นเริงบันเทิงใจเหมือนกับกลัวหัวเราะอย่างนี้นะคะเพราะว่าดิฉันหยอดเรื่องนี้ไปพักหนึ่งแล้วรอดูว่าไอ้ไหลจะตอบโต้ยังไง ผ่านมาตั้งแต่วันที่28จนมาถึงวันนี้วันที่4นี้นะคะกันยายนไอ้ไหลเพิ่งจะบอกความในใจว่ามันรู้สึกอย่างไร
แม่นางเอกกกอกออกมาหัวเราะแค่นั้นนะถ้าถามผมนะถ้าถามผมเนี่ยมันยังน้อยไปนะ ทำไมเหรอมันยังน้อยไป ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเนี่ย ไอ้ไหลนะดาวอังคารเนี่ยนาแต่เนี่ยนี่ มีคนคนหนึ่งเขาฟ้อง ไอ้ไหล เขาฟ้องไอ้ไหล ศาลประทับรับฟ้องเสร็จปั๊บ ออกมาจาก เสร็จจากวันนั้นเสร็จปั๊บ รู้ไหมใครทำอะไร นู่นอียานนู่นอียานอยู่ฝรั่งเศสออกมาหัวเราะเยาะเย้ย เรียกใคร เรียกไอ้จำเลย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 ไอ้ไหลไอ้จำเลยไอ้ไหลไอ้จำเลย
เข้าใจหรือยังคะว่าเรื่องอะไรที่ทำให้ดิฉันขำ <laughs> ดิฉันเน้นตั้งแต่วันที่28ไอ้จำเลยไอ้จำเลยไอ้จำเลยดิฉันรู้ว่ามันต้องจี๊ดใจ มันก็พยายามนิ่งพยายามเก็บพยายามนิ่งพยายามเก็บไม่อยากให้ดิฉันได้สมหวังแต่พอมาวันนี้วันที่4หลังจากที่อีเถิกออกมากรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดที่ส้มโอ ออกมาฉะ สาวิตรี ไอ้ไหลก็ยกตัวอย่างว่าเขาแค่หัวเราะเองยกตัวอย่างฉันเนี่ยนะ ฉันโดนประทับรับฟ้องปุ๊บเนี่ยอียานก็ออกมาไอ้จำเลยไอ้จำเลยไอ้จำเลยกรี๊ดสิจ้าไหล <laughs> กรี๊ดสิจ้าถ้ามันจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ถ้าความรู้สึกที่จี๊ดใจอยู่ข้างในแล้วแบบ โดนฉันเรียกไอ้จำเลยไอ้จำเลยไอ้จำเลย ถ้าเธอจะรู้สึก ดีขึ้นกรี๊ดสิจ้าไหลกรี๊ดสิจ้าอีไหล <laughs> ในที่สุดมึงก็ต้องพูดออกมาว่ามึงจี๊ดใจโอ้ยไอ้สุดตีนไอ้กระจอก
ไอ้ไหลไอ้จำเลยไอ้จำเลยอยู่นั่นน่ะถามว่าผมชอบไหมครับผมไม่ได้ชอบนะ
อ้าวตายตายไหลไม่ชอบเหรอจ๊ะ ไม่รู้นะว่าไหลไม่ชอบ ถ้ารู้ว่าไหลไม่ชอบเนี่ยนะจะจัดให้หนักกว่านี้ ถามว่าไหลมึงไม่ชอบแล้วใครสนคะ ใครสนความรู้สึกมึงมึงชอบหรือไม่ชอบแต่กูเนี่ยชอบเวลาจิกหัวเรียกมึงไอ้จำเลยเพราะอะไร เพราะมันเป็นความจริง <laughs> ไม่ชอบก็เรื่องของมึงแต่กูเนี่ยกูชอบเรียกมึงไอ้จำเลยไอ้จำเลยไอ้จำเลยแม้น่าจะบอกก่อนหน้านี้ว่าไหลไม่ชอบกูจะได้เรียกมึงทุกวันไอ้จำเลยไอ้จำเลยไอ้จำเลย ระวังนะ ถ้าไม่ล้อลงอาญาขึ้นมา จากจำเลยอาจจะเป็น นักโทษชาย <laughs> มึงซ้อมเก็บสบู่ไว้ได้เลยไอ้ไหลมึงซ้อมเก็บสบู่ไว้ได้เลย
ผมไม่ได้ชอบนะ แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณออกมาพูดในที่สาธารณะเรื่องจริงๆอ่ะเรื่องคดีนี่นะ เรื่องคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของผม กับอีกคนนั้น ระหว่างฝ่ายโจทก์กับฝ่ายจำเลย แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมแล้วที่สำคัญคือมึงออกมาเรียกไอ้จำเลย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 อยู่นั่นน่ะ
แล้วเป็นความจริงหรือเปล่าล่ะไอ้ไหลที่มึงเป็นจำเลยน่ะ พอศาลประทับรับฟ้องปุ๊บ มึงก็ตกเป็นจำเลยโดยชอบธรรม <laughs> กูก็เรียกมึงไอ้จำเลยโดยชอบธรรมเหมือนกันผิดตรงไหนคะ ถ้าผิดก็ไปฟ้องร้องแจ้งความสิจ๊ะ ถ้าผิดก็ไปเลยเพราะมันเป็นเรื่องจริง ใครๆก็เรียกเธอว่าจำเลยได้เพราะว่าเธอตกเป็นจำเลยในคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาดูหมิ่นโดยการโฆษณา เธอเป็นจำเลยจริงๆมันเป็นข้อเท็จจริง มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่ส้ม ด่าสาวิตรีแล้วอีเถิกไปอวยอีเถิกไปอวยอุ้ยเรื่องของส้มเป็นอย่างนู้นน่าเชื่อถือกว่าอันนั้นยังไม่ใช่ข้อเท็จจริง ที่ต่างกันคือตรงนี้ กูเรียกมึงไอ้จำเลยไอ้จำเลยไอ้จำเลยเนี่ย ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องถูกต้องเพราะว่าคุณตกเป็นจำเลยพอศาลประทับรับฟ้องคุณก็ต้องยอมรับแต่ใจคุณไม่ยอมรับจี๊ดใจมากเลยอะกรี๊ดสิไอ้ไหลมึงกรี๊ดสิถ้ามึงจี๊ดใจอะมึงกรี๊ดออกมาเลย <laughs> มึงกรี๊ดออกมาเลยไอ้ไหล เก็บไว้ทำไมล่ะจ๊ะกรี๊ดหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม <laughs> รับไม่ได้เหรอตกเป็นจำเลยน่ะ ก็ไหนมึงท้าให้เขาฟ้องไงแน่จริงฟ้องกูมาสิแน่จริงฟ้องกูมาสิกูก็คิดว่ามึงอยากเป็นจำเลยเพราะเห็นท้าเขาจังเลย พอเขาฟ้องแล้วตกเป็นจำเลยแล้วผมไม่ชอบผมไม่ชอบไม่ชอบกูเรื่องของมึงแต่กูว่าชอบเรียกมึงว่าไอ้จำเลย
เพื่อความสะใจของมึงมึงถูกเหรอ
กูว่ากูถูกนะไอ้ไหล ถ้ามึงคิดว่ากูไม่ถูกมึงก็ไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายสิไปฟ้องตำรวจสิคุณตำรวจครับผมไม่ยอมนะครับมันเรียกผมไอ้จำเลยอ่ะแค่ศาลประทับรับฟ้องมันก็เรียกผมไอ้จำเลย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 เยาะเย้ยผมทุกผมรับไม่ได้ผมจี๊ดใจมึงไปฟ้องตำรวจสิไอ้เวร
มาพูดเยาะเย้ยเขามาพูดเยาะเย้ยเขา เยาะเย้ยกูนี่แหละ เนี่ยผมถึงบอกแล้วไงพวกหานี่นะ จริงๆเนี่ยกูก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกนะกู จริงๆกูไม่ได้อยากจะเข้าข้างแม่นางเอกกกอกพ่อพระเอกกกอกหรอกจริงๆมันเกิดขึ้นมันคือพูดไม่อายปากพวกหาเนี่ยมึงไปเยาะเย้ยมึงมาเยาะเย้ยกู
กูว่ากูไม่ได้เยาะเย้ยมึงนะไอ้ไหลเพราะว่าถ้าเยาะเย้ยมันต้องงี้นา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 ไอ้จำเลยไอ้จำเลยไอ้จำเลยกูไม่ได้ทำอย่างนั้นซะหน่อยหนึ่งแต่มึงตกเป็นจำเลยตอนนี้สถานะมึงคือจำเลยกูสามารถจะเรียกแทนชื่อมึงนรินทร์ ราโพว่าคุณจำเลยได้ เยาะเย้ยตรงไหนอ่ะ ก็แค่เป็นคำแทนชื่อ มันเป็นความจริงไม่ใช่เหรอทำไมมึงไม่ยอมรับความจริงไรไหล มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่ยอมรับความจริงมึงเป็นจำเลยใครๆก็เรียกมึงว่าคุณจำเลยได้ไอ้จำเลยได้จริงไหมไหล ไม่ได้เป็นการเยาะเย้ยนะ แต่ตอนนี้สถานะของมึงคือจำเลยมึงต่างหากที่ไม่ยอมรับความจริงกูไม่ได้เงี้ยแง่ไอ้จำเลยไอ้จำเลยไอ้จำเลยถ้ากูไปยืนหน้าบ้านมึงแล้วก็เต้นติ๊ชึงติ๊ชึงติ๊ชึงแล้วก็ล้อแม่มึงว่าลูกมึงเป็นจำเลยลูกมึงเป็นจำเลยแหน่นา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 อันนี้กูเยาะเย้ย แต่กูไม่ได้ทำ กูแค่เรียกมึงตามสถานะมึงว่า คุณจำเลย แค่นี้มึงจี๊ดใจแล้วเหรอปกติมึงหนังหน้าหนานะแค่นี้มึงรับไม่ได้เฮ้ย แมนแมนหน่อยไอ้ควาย
กูมีคดีปั๊บอ้าวไอ้จำเลยไอ้จำเลยศาลบรรทัดฟ้องไอ้จำเลยแน่ส้นตีน จริง ทีนี้นะผมจะบอกอะไรให้ ผมจะบอกอะไรให้ว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นแค่มีกระแสว่าหมายมันจะไปออกที่พ่อพระเอกกกอกและแม่นางเอกกกอกแรกๆเนี่ย แรกๆมันจะมีหมายไปออกปุ๊บเขายังไม่อะไรโน่นนั่นนี่เลย มึงไปว่าเขาไอ้ฆาตกรพวกกวกชัย มันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวไอ้ฆาตกรไอ้นั่นไอ้นี่โอ้โหแม่งไปทั้งที่หมายยังไม่มา หมายยังไม่ออก หมายยังไม่ออกเลย หมายยังไม่ออกนู่น เป็นจำเลยของสังคมไปแล้ว พวกมึงอะแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยแล้วอีสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม นุ่นอีเสียศูนย์นุ่นตัวดี มันนั่นแหละมันนั่นแหละ
ก็เรื่องของคนอื่นนะคะถ้าคนอื่นจะไปเรียกไอ้พวยไอ้ฆาตกรอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของพวกมันตั้งแต่แค่มีกระแสนะคะ แต่พอหลังศาลมีคำพิพากษาแล้วฉันเรียกไอ้พวยว่าฆาตกรเพราะฉันมองในแง่ของนักเขียน ของนักภาษาศาสตร์ตรงที่ว่า ฆาตกร ฆาตะคือเป็นการทำให้ถึงฆาต ก็คือผู้ทำให้ถึงฆาต คำว่าฆาตกรมันไม่ใช่คำหมิ่นประมาทอะไรยังไงแปลความหมายตามตัวอักษรก็คือว่าเป็นผู้ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตไอ้ป่วยถูกศาลตัดสินพิพากษาว่าเป็นผู้กระทำมีส่วนทำให้ น้องชมพู่เสียชีวิตไม่ว่าจะโดยการประมาทหรืออย่างไรก็ตามคือเป็นผู้ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตเพราะฉะนั้น ถ้าเราเรียกคำอีกคำหนึ่งก็คือฆาตกร ฉันมาเรียกทีหลังแต่ส่วนมึงเนี่ยมึงเป็นจำเลยมึงไม่ยอมรับ ไหนมึงเก่งไงแน่จริงมึงฟ้องกูสิแน่จริงมึงฟ้องกูสิตอนนี้มึงไม่แน่จริงไม่กล้ารับตำแหน่งจำเลยอู้จี๊ดใจมากเลยจี๊ดใจก็ไปฟ้องแม่มึงสิดูสิแม่มึงจะทำอะไรได้มึงไปฟ้องแม่ขี่ม้าสามศอกไปฟ้องแม่มึงเลยขี่ม้าสามศอกไปฟ้องแม่มึงเลยมึงทำอะไรได้ในเมื่อมึงเป็นจำเลยจริงๆตามกฎหมายเรียกมึงได้ว่าจำเลย นันนันยานันนันยาไอ้จำเลยไอ้จำเลยลันลันลาเด็กน้อยสารพีลันลันลาจำเลยไม่ฟังครูลันลันลาจำเลยไม้ตี มึงเป็นจำเลยเพราะฉะนั้นมึงต้องยอมรับ เขาเรียกมึงว่าจำเลยมันก็เป็นเรื่องถูกต้องแล้ว มึงไปท้าทายให้เขาฟ้องแต่วันนี้มึงไม่ยอมรับมึงจี๊ดใจที่เขาเรียกมึงเป็นจำเลยจะให้เขาเรียกมึงว่าอะไร ถ้ามึงไม่ให้เขาเรียกมึงว่าจำเลยเนี่ย มึงอยากให้เขาเรียกมึงว่าไอ้ควายไอ้เหี้ยแทนไหม มึงชอบแบบไหนระหว่างควายกับเหี้ยมึงบอกมา เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้ได้ มึงไม่หลอกหรอกแต่กูให้มึงเลือกได้ถ้ามึงไม่อยากให้กูเรียกว่าไอ้จำเลยให้กูเรียกว่าไอ้ควายหรือไอ้เหี้ยดีล่ะ ลูกใหญ่สมควร